จนเราอยากจะให้เห็นว่าทุเรียนจากที่จะถอนทิ้งสามารถที่จะพัฒนาเติบโตมามีผลผลิตได้จาก70ต้นกลายเป็น200กว่าต้นได้
โอ้โห
จะถอนทิ้งได้ยังไงเนาะ
เอานี่แหละครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่จังหวัดตราดโดยเฉพาะที่นี่เลยครับหมู่บ้านเนินเปราะนะครับตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่นี่ครับเคยมาสัมภาษณ์แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนคาโจซาน กับต้นไม้ต้นทุเรียนซึ่งมีอายุ1 ปี 3 เดือนของเธอนั้นเรียกว่าโทรมแล้วก็ไม่เจริญเติบโตใบเหลืองใกล้ตายเจ้าของนั้นถึงขั้นที่เรียกกันว่าถอดใจถึงขั้นจะถอนทิ้งจากนั้นครับเธอใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์แก้ไขปัญหานะครับปรากฏว่าจากการถอดใจกลายเป็นสบายใจแล้วก็กลายเป็นว่าดีใจจากนั้นก็เต็มร้อยครับกับหัวใจของเธอใช้คู่หูมหัศจรรย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ
ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ นางสมหมายชินตันค่ะเจ้าของสวน
ครับ
ทุเรียนหมอนทองค่ะ
ครับ ผมเคยได้มาสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ยืนยันให้ผมฟังอีกทีตอนนั้นมันเป็นอย่างไรครับ
อ๋อต้นเหลืองต้นโทรมค่ะแล้วก็คุยกับแฟนว่าจะถอนทิ้งแล้ว
ครับ ครับ
พอดีมาเจอหลาน แนะนำว่าจะให้ใช้คู่หู
หลานนี่แหละครับผมถามสักนิดหนึ่งตอนนั้นน่ะอัตราส่วนนะที่เราใช้นั่นนะครับแก้ไขปัญหาครั้งนั้นน่ะเราใช้อัตราส่วนคู่หูยังไงนะครับ
อ๋อใช้แบบซองสองช้อน
2ช้อน
แล้วก็ใช่แล้วก็น้ำอีกครึ่งนั่นน่ะครึ่งฝา
หนึ่ง ครึ่งฝา
น้ำครึ่งฝา
50 ซีซี
ค่ะครึ่งฝา
ไคโตซานครึ่งฝา
ต่อน้ำ20 ลิตร
ไข่ตะซาน
โอ้น้ำ20 ลิตรใช้ไคโตซานครึ่งฝา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวอร์แพน2ช้อน
ค่ะ
นะครับก็ฉีดพ่นไป
ค่ะ
เห็นผลอย่างไรบ้างครับตอนนั้น
ก็3 วันก็มาดูอีต้นที่เหลืองมันก็ ใบมันก็เปลี่ยนออกสีเขียว ค่ะออกสีเขียวมันออกแบบมันๆแล้วก็ทีนี้ก็อีก3
ครับผม นะ
วันก็อีก3 วันพ่นอีกรอบนึง
ครับ
พ่น3 วันอยู่3 รอบแล้วก็มาพ่น7 วันอีก2-3 รอบเหมือนกันค่ะ แล้วนี่ก็ทิ้งระยะครึ่งเดือน10 วัน10 กว่าวันพ่น
10 กว่าวัน10 กว่าพ่น
ค่ะ
จนมาถึงเวลานี้อายุต้นทุเรียนเรากี่ปีแล้วครับ
4 ปี 11 เดือนค่ะ
4 ปี 11 เดือนว่าตั้งแต่ปี3 เดือนจนนี้4 ปี 11 เดือนแล้ว
ค่ะ
นี่ก็อีกเดือนเดียวก็จะครบ5 ปีแล้วแล้วที่เราเห็นให้เชิญผมมาในวันนี้พี่เบิ้มครับเชิญมาดูอะไรครับ
ครับก็คือ จากพัฒนาการจากครั้งแรกที่ จะถอนทิ้งอาจารย์เราอยากจะให้เห็นถึงมุมมองของคนสวนว่าเขาถอดใจอยากจะถอนทิ้งแล้วครั้งแรกแต่คู่หูของเราเนี่ยเพียงแค่เปิดใจแล้วเข้ามาสามารถรับเข้ามาดูแลในสวนเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่แค่สวน70 ต้นนะอาจารย์
อ๋อนี่มี70ต้นเหรอครับ
ใช่ตอนนี้ของป้าหมายนี่เป็นเกือบ200แล้ว100กว่าต้นแล้วอะครับเพราะว่าจากที่จะถอนทิ้งกลายเป็นปลูกเพิ่มอะครับจนเราอยากจะให้เห็นว่าทุเรียนจากที่จะถอนทิ้งสามารถที่จะพัฒนาเติบโตมามีผลผลิตได้จาก70ต้นกลายเป็น200กว่าต้นได้
โอ้โห
จะถอนทิ้งได้ยังไงเนาะ
อ๋อนี่แหละครับ
ครับ
เจ๊สมหมายครับ ผมถามว่า หลังจากนั้นเราบำรุงต่อเนื่องมาเรื่อยๆโดยใช้หลักการก็คือ15วัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พ่นมา แล้วเพิ่มปริมาณยังไงบ้างครับในเรื่องของอัตราส่วนการใช้
ตอนนี้มันใช้เป็นถัง1,000 ลิตรละ
ถัง1,000 ลิตรแล้ว
1,000 ลิตรละตัวเนี้ยมันฉีดทิ้ง600ก็ใส่ไป30ช้อนพูน
30ช้อนพูน
ค่ะ
น้ำ600ลิตร
น้ำ600 ลิตรแล้วก็
ไคโตซาน
ไคโตซาน600 600 ซีซี
600 ซีซี
ค่ะ
ไคโตซาน600 ซีซีน้ำ600 ลิตรนะครับแล้วก็เวอร์แพน30ช้อนพูน
ค่ะ
โอ้โหท่านที่เคารพนี่คือสูตรในการดูแลจนวันนี้ครับ ติดลูกออกผลแล้ว
ค่ะ
นะครับขณะนี้ลูกมีอายุกี่เดือนแล้วครับ
3 เดือนค่ะ3 เดือน
เห็นผลของเรานี่มี 3 เดือน
3 เดือน 10 วัน
ผมถามกลับย้อนไปนิดนึง ตอนมันติดดอกมันยังไงบ้างช่วยเล่าตรงไหนให้ผมฟังนิดเถอะ
ตอนที่ดอกมันออกมาแล้วมันก็บาน
ครับ
แล้วก็พอนั้นก็เป็นหางแย้แต่มันก็มีร่วง
ช่วยอยู่
ใช่แล้วก็ใช้ตัวนี้ฉีด
ครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ผมก็เข้ามาดูเนาะก็คือให้ ป้าหมายเนี่ยผสมอย่างถัง200 ลิตรก็คือเราใส่15ช้อนเลยจานตอนที่ฉีดช่วยช่วงวิกฤตคือปีนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันวันหนึ่งก็3ฤดูครับมันก็ค่อนข้างยากกับการพัฒนาการของทุเรียนเนาะ
โอ้โห โอ้โห
ครับก็ให้ช่วยดูแลเนี่ย ในทรงพุ่มที่ดอกที่ลูกเนี่ยครับ5 วันครั้งหนึ่ง5วันครั้งหนึ่ง
อ๋อ ก็หมายความว่าที่ของเราได้มา5 ปีกับ5 ปีเนี่ยนะครับขาดไปเดือนหนึ่งเนี่ยก็หมายความว่ามันผ่านวิกฤตมาเยอะเหมือนกัน
ผ่านวิกฤตมาเยอะ
เยอะ
แล้วมันเป็นรุ่นแรกด้วย
ใช่
ที่ให้ผลรุ่นแรกด้วย
แล้วพลิกจากต้นที่มันโทรมเพื่อที่จะเอาลูกมันนะครับอาจารย์
ก็หมายความว่าป้าสมหมายก็เหมือนกับการที่เรากำลังมาเจอนะครับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยพยุงเราในความรู้ด้านทุเรียนเราก็จะมีน้อยอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเริ่มต้นผลผลิตครั้งแรก
ใช่
แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะที่มีเครื่องมือสำคัญก็คือคู่มหัศจรรย์ถูกไหมครับมาช่วยป้าสมหมายทำให้เห็นลูกในขณะนี้นะครับ ก็ติดลูกออกผลมา70ต้นเนี่ยป้าสมหมายได้ดูไหมครับนั่งนับไหมว่ามันมีกี่ลูกที่ติดผลมาแล้วเนี่ย
อ๋อมันมีลูกแค่30ต้นแล้ว
อ๋อมีลูก30ต้น
ครับ
มี280ลูก
ปีนี้โดนลมเยอะ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ก็ถือว่าตอนนี้เริ่มมีองค์ความรู้แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
จากรู้ว่าต้องมีผลิตภัณฑ์ที่มารองรับในการที่จะดูแลทำให้เกิดผลผลิตแล้วก็ทำให้ต้นที่มันจะโทรมเจียนตายจะถอนทิ้งกลับเกิดเป็นผลผลิตขึ้นมาได้ขณะนี้ก็ตอบโจทย์มาครึ่งหนึ่งก็ว่าได้เนาะ30ต้นใน70ต้นนะครับแล้วก็รู้วิธีแล้วว่ากระบวนการทำเป็นอย่างไรตอนนี้เรามารู้วิธีการบำรุงรักษาปีนี้ได้30ต้น280ผลตอนนี้ลูกเรา3เดือนเนี่ยถือว่าน้ำหนักลูกประมาณกี่กิโลครับ
แบบ3 กิโลค่ะ
น่าจะมี3
3 กิโล
ใช่
โอ้โห นี่อีกกี่วันจะเก็บได้นะครับ
อีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งก็คือ 4 เดือนเก็บผลผลิตได้นะครับก็หมายความว่าขนาดนี้ได้3 กิโลและก็คาดว่าน่าจะเป็นผลเสมอกันด้วยนะครับ3 โล 4 โลนะครับไปถึง5 โลไหม
มีอยู่
มีอยู่น่าจะถึงได้ด้วยมีได้ท่านครับ พี่น้องเพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการปลูกทุเรียนอันนี้ก็คือต้นแบบ ต้นหนึ่งนะครับ เรียกว่าด้านทุเรียนหมอนทองที่เจ๊สมหมายหรือพี่สมหมายของเราเนี่ยนะครับท่านได้ประคับประคองจากการที่จะถอนทิ้งแล้วก็รู้จักวิธีการบำรุงรักษาจนปัจจุบันเนี่ยติดดอกออกผลแต่เธอก็ต่อสู้กับอุปสรรคเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของดินฟ้าอากาศความแปรปรวนในสถานที่ในท้องถิ่นของเธอแห่งนี้นะครับ มีถึงขั้นที่เรียกกันว่าลมพัดมาจนใบเนี่ยนะครับมันหายไปเป็นแถบๆเลยอันนั้นก็สิ่งหนึ่งแต่สิ่งที่เธอบอกมาเมื่อกี้ก็คือบอกว่าสิ่งที่ช่วยได้ก็คือเรื่องของเมื่อใบหายไปสิ่งที่จะทดแทนด้านใบได้ก็คือนะครับคู่หูมหัศจรรย์อยากบอก ครับพี่น้องเพื่อนพ้องนักการเกษตรไหมครับว่าสิ่งที่ยังค้ำชูเราให้เดินหน้าต่อกับการปลูกทุเรียนคืออะไรครับ
ครับคู่หูมหัศจรรย์ค่ะ
ให้ความมั่นใจเพิ่มเติมไหมครับ
ให้ความมั่นใจค่ะเต็มร้อยค่ะ
<laughs> พูดสั้นๆนะครับแล้วก็พูดง่ายๆพูดจากหัวใจของเธอพูดไม่เก่งแต่บอกได้ว่าสิ่งนี้มันคือความมหัศจรรย์วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับจะไปติดตามผลการทำงานอย่างนี้ตลอดทุกพืชพันธุ์ครับเพราะทุกพืชพันธุ์นั้นใช้สามเกลอแล้วเรียกว่ามีผลิตผลที่ดีงามงอกเงยแล้วก็ลดต้นทุนด้วยวันนี้เราทั้ง3ขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ